เพื่อนๆนี่เราอยู่ที่บ้านท็อป
เรากำลังจะออกเดินทางกันแต่ฝนตกครับไม่รู้จะไปถึงกี่โมงแต่เรามีนี่ครับ
โอ้ช
<laughs> สองกลมใหญ่
สองกลมใหญ่ๆ อยู่ได้กี่วันวะอย่างเงี้ยสองกลมอ่ะ
ๆไม่ถึง
ไม่ถึงชั่วโมงหรอกเชื่อดิเจอจังหวัดอ่ะรู้จักเปล่าปาปัวนิวกินี
จังหวัดที่อะไรออกเหล็กก็เนี่ย
รู้จักอีกประเทศไหมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
เดี๋ยวเรามาเจอกันที่งานแล้วกัน
ไป
ห้ามล่วงเด็ดขาดเลยนะ นี่มันไม่ใช่แค่2ขวดธรรมดานะ เราลองจับให้มันเห็นดูหลายๆขวดหน่อยดิ
โอ้ย2 1 ลิตร อีก1 0.75 ลิตรเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรยุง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 ทอง
3คนภายใน4กลมนี้ จะไหวกันเหรอวะ แล้วนั่นใครอ่ะโอ้ไวรัส
บอกให้พวกล้าง
เบาเบา
แหมแกบอกกินถึง19ทีนี่มันคิดจะจองศาลาแล้วใช่ไหม กูรู้ว่ามึงจองมานานแล้ว
เหล้าเยอะวันนี้มีเกมแน่
ว่าหมดก่อน
เจ็บดิ
ถามมึง
กูแต่วันนั้นแม่งแดกคนเดียวจริงแน่แก
ปาโปนี่กิน
อะไรเหี้ย
คือเกมพูดถึงมันนี่ยกเดียว คุ้มแบงค์กินคุ้มเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็เขี่ยไอ้เหี้ยแกมึงเขี่ยซีซัวเนี่ยคนอื่นเขาเทไปแดกทำไงเนี่ย
อร่อยเลย
มึงเทน้ำออกมึงเทน้ำออกให้หมดมึงเทออกเชื่อกู
ไปเกี่ยวกูต่อ
ก็โชคดี
ผู้โชคดีก็คงจะต้องอร่อยต่อไป
กว่าที่จะจบ
กินฟรี
สัตว์อีสาไม่ฟังเพื่อน ถ่ายที่อะไร มีตอนออกเลยนะ ตอนจะออกเลย ปุ๊บจะสไลด์ไปเฮีย ไม่เค็มอ่ะ ไม่เค็ม เฮีย
ไม่
เค็มหน่อยไม่ใช่อ่ะเรา
ไม่ด่าเขาอีก
เฮ้ย
มองหนุ่มเฮียอะไร
ไม่ใช่ประเทศวะ
เฮียโต้เฮียแล้วไงโต้ โดนสองเลย ใช่เหรอ
ไม่
แบงค์ เขาหลัง
อ้าวยังก็ขอเบอร์เลยนะยังมีแล้วมีโอกาส
เฮ้ย ทำไมวะ มันต้องมีโอกาสตอบ
ความอยู่นี้ไม่พักจริงๆไม่เข้าใครออกใครแกอยู่นะ
เข้ามากูขึ้นชั้นสองดิสัตว์นอนดิ
สองที่บ้านไหนสัตว์
ทำไมอ่ะ
ไม่แม่อย่าบ้านเนี่ย
จะหยิบจะชูหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเจมส์แต่ก่อนแม่
เฮ้ยตอนนี้มีดวงใจอยู่
แม่ขอซูมฟันหน่อยดิ
มาหากันเราเรื่อง
เฮ้ย
แย่งกันกินตองไม่ได้อะไร
วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ 7 พฤษภาคม 2555แล้ววันเกิด
คิวมา
แบงค์เนี่ยวันที่ 19มั้งใช่ไหม
กากไอ้เหี้ย
9
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ว่าด้วยความที่ไม่สะดวก
20 30
เลยมาจัด
ไปสงครามไปสงครามก่อนครามเหี้ยยก
ไป ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าเราจะอวยพรวันเกิดให้ ขอให้นายมีความสุขนะเว้ยเพื่อน อะไรที่มันไม่ดีก็ ให้มันผ่านไปให้มันเจอแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนความรักครอบครัวควยหีแตกตูดด่าเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ มีอะไรก็ปรึกษาพวกเราได้เพราะเราเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหม แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย กูลืม แต่ไม่เป็นไร ถ้าคิดออกเนี่ย เดี๋ยวบอกใหม่
Happy Birthday แบงค์นี่อ่านนะก็ขอให้มีความสุขแข็งแรงเรียนดีๆเก่งๆครับ
แล้วน้องพลอยอ่ะ
เฮ้ยน้องพลอยไม่มี
<laughs> น้องพลอยไม่มีเหรอโอเค
จบไปแล้วน้องพลอยอ่ะ
ก็ที่จะพูดก็คือวันนี้ก็คือนะครับ จะบอกว่าที่สิ้นสุดของ
เหมือนโต้เลย
ที่สิ้นสุดของมนุษย์ก็คือนิพพาน นิพพานนั้นคือขวดนี้ครับ
ลีโอเฮียอะไร
ไม่อวยพร อย่าลืมอวยพร
นะฮะอวยพรวันนี้วันเกิดแบงค์นะขอให้แบงค์มี
แบงค์อะไรสักพูดมันชัดเจน
แบงค์อะไรวะแบงค์ลิง แบงค์ลิงฮะขอให้แบงค์ลิงวันนี้ มีความสุข
แล้วทำไมตาลอยอ่ะทำไมตาลอย
อร่อยเพราะเมาไง
เมาเหรอไอสัตว์เมาเหรอ
กูอีกแล้ว ก็สรุปแล้ววันนี้ก็ ขอให้เรามี
ขอให้เราได้ไง
ขอให้น้องแบงค์ลิงของเราสุขสำราญยามเช้าสัตว์เช้าเช้าเย็นก็กึบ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 
อย่าเพิ่งดูดิ มึงจะพูดอะไรก็พูดดิเฮีย
ถ่ายยัง
ยังมั้ง
เอายัง
เขาถ่ายแล้ว
ขอให้แบงค์มีความสุขคิดแรกขอสมปรารถนา
คิดอะไรวะ
จากเดวิดโดยโก้ได้สิ่งนั้น
ได้สิ่งนั้นเลยเหรอ
ใช่แน่นอนที่สุด
แล้วอะไรอีกวะ
แค่นี้พอแล้ว
เนอะโอเคแค่นี้พอแล้วฮะ
ไปนึงโอเค เอาเลย พอยัง ก็ วันนี้ก็คล้ายวันเกิดมึงก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆแล้วเว้ย อยู่ด้วยกันยาวๆยาวนาน คิดอะไรขอให้ได้อย่างนั้น จริงๆแล้วมึงก็ไม่น่าเลิกกับเกดเลยกูว่ะ
โอ้ประเด็นเลยเนี่ยประเด็นเลย
แต่ ไม่เป็นไร
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
คนเรามีทางเลือก
ไม่
ก็ ไงวันนี้ก็คล้ายวันเกิดมึงก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆในวันนี้กูจะเมาอย่างสุดยอดเลยทีเดียวสวัสดีโอเค
กูนับ3 2 1แล้วก็ action เลยเริ่ม
เฮ้ยกูไม่เคยเมาขนาดนี้
แต่คนละครึ่งแล้วกันไม่เห็น
วันนี้
ดังๆหน่อย
แม่งเลย
เนื่องในโอกาสวันเกิดไอ้แบงค์แต่เรากินก่อนสัก2 วัน
หัวล้าน หัวล้าน
ผมหัวล้าน เนี่ย ผมก็ความสุขขอให้มันมีความสุขมากวันเกิดมันแต่ ขอให้
มีแต่ด้วย
สัตว์นะ ทุกปี
ทำไมต้องตามตากันด้วย
ไอ้เหี้ยกูจะหลับไม่ไหวแล้ว แต่ อยากจะบอกอยากซื้อเค้ก
จริงนะพูดเรื่องจริงเลย
แต่ไม่รู้ซื้อตรงไหน
1,700 5ดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นใหม่มึงขึ้นเร็วแรกๆอ่ะ
ขาย
20 แล้วที่ยังมีโมทองมึงยิ่งไม่ขึ้น30-40เลยดิใช่ป่ะ
ไม่
เพื่อนเรามีความสุขกันดี
แค่บัตรไม้ก็ขึ้น40
ขอให้เรามีความสุขอย่างนี้ทุกปี วันเกิดใครก็เราจะเจออย่างนี้แหละทุกคน
คือแบบคุณต้องสมัครใหม่
ครับ
ขอให้แบงค์ของเรา
เมกแปรงฟันนะพูด กูล้อเล่นกูล้อเล่น
มีความสุขตลอด ยังไงก็ต้องเรียนกันต่อไปอย่าเพิ่งรีบทาย โอ้สู้ๆนิดนึง ขอให้มีความสุขไว้เพื่อน
ขอให้มึงมีความสุขจบ
สั้นดี สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาอวยพรให้กับน้องแบงค์ลิงกัง ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็ เป็นคำคมแล้วกัน เขาชื่อแบงค์พ่อชื่อยุทธขุดแต่ดิน อยู่ลาดพร้าวขายหวยนั้นช่างมั่งมี ทำซ่อมแอร์อยู่ลาดพร้าวนั้นก็ดี อยู่อย่างนี้นั่นมันเหี้ยไอ้เหี้ยแบงค์ <laughs> ก็ขอให้แบงค์มีความสุข
มีแต่คำว่าเฮียนะครับ เอายัง
กูเล่นให้
เอายัง
ดูฝีมือ
แบงค์8 ปีที่มึงกับกูรู้จักกันมานะเว้ยขอให้มึงมีความสุขอย่างนี้ทุกปีนะเว้ยทุกๆวันเลย
มึงก็ช็อกเลยสัตว์
กูก็ รู้สึกดีกับมึงมาตลอดนะมึงเป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดเลย
กูตอนนี้
ขอให้มึงมีความสุขทุกวันทุกปี
มึงเล่นกับพวกกูนะมึง
ที่รักที่ชอบตลอดเวลา
แต่ถ้าเกิดตก1,600เมื่อไหร่
ขอให้มีความสุขมากๆแค่นั้นแหละ
เพราะว่า
สวัสดีครับเพื่อนแบงค์ก็วันเกิดครับ ขอให้เพื่อนแบงค์ มีความสุขมากๆคิดถึงใดขอให้สมพรปรารถนา อย่าห้าวนะครับ เดี๋ยวจะคว่ำ นะครับโชคดีครับเพื่อน
ขายเนี่ย พูดอะไร
วันเกิดแบงค์อะพูดอะไรอะ
เกิดแม่งไอ้สัส ขอแม่ง ล่มจม ล้อเล่น เฮีย กูมึงก็เท่าไหร่แล้วไอ้เฮียจริงๆอ่ะมึงมองหน้ากูแค่นี้มึงก็รู้แล้วว่ากูจะพูดอะไร แต่กูไม่พูด มึงรู้ว่ากูจะพูดอะไร แค่นั้นพอ
ใช่เรารู้กันเนี่ยโอเค
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah.